คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันเป็นมายังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ก็สวัสดีค่ะ คือเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ก็คือเราอ่ะเป็นไบเซ็กชวลเราคบได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ตอนนั้นอ่ะเรามีคนคุยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคุยกันมาได้ค่อนข้างที่จะเข้าเดือนที่สองแล้วแต่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยค่ะ แต่เราอ่ะเข้าใจว่าเขาเป็นผู้หญิงซึ่งเรื่องเนี้ยเอาจริงๆถ้าให้ใบ้อ่ะมันเป็นเรื่องที่โดนทั้งคนทั้งผีหลอกเลย คนน่ากลัวกว่าผี
อืมน่ากลัวมาก
<laughs> แล้วเออคือวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่เพื่อนเราอ่ะจะเอา มาเอาแมวที่ห้องเราเพราะว่า
อ่า
เพื่อนเอาแมวมาฝากไว้
อืม
แต่พอตอนเลิกงานอ่ะคนคุยเราอยู่ดีก็มีการทักมาชวนให้ไปหาที่ห้อง แล้วห้องเขาอยู่แถวสุขุมวิทซอย50เราก็โอเคเลิกงานเสร็จปุ๊บเราก็เลยเรียกโบ๊ทไปหาเขาแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวพอดึกๆเพื่อนเราจะมาเอาแมวเราก็ค่อยกลับ กะว่าจะไปนั่งเล่นไปเจอหน้ากันอะไรเงี้ยค่ะเป็นการนัดเจอกันกระทันหัน
อืม
ซึ่งเราก็ไปหาเขาแหละรักเขา <laughs> โอเค
คือเพื่อนที่ว่านี่คือ
คนคุย
คนคุยแต่ไม่ใช่แฟน
ค่ะ ไม่ใช่แฟนตอนนั้นยังเป็นคนคุยโอเค
แต่ เป็นคนคุยโอเค
แล้วพอเราเรียกรถโบไปสุขุมวิท50ใช่ไหมคะ
ครับ
คือต้นซอยอะตอนที่เราไปเรารู้สึกว่าต้นซอยมันจะมีพวกโรงแรมพวกอะไรเยอะมาก
เดิน
มันเริ่มเปี่ยวใช่เริ่มเปี่ยวแล้ว
ใช่ซอยนั้น
แล้วทางเริ่มเป็นแบบถนนขรุขระน้ำขังใช่อยู่ผ่านใต้สะพานเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ
มืด อืมมันเป็นเส้นรถบรรทุกวิ่งด้วย
ใช่เราก็เริ่มหวั่นแล้วเพราะว่าแบบ จริงๆมันไม่ใช่คอนโดชื่อมันเป็นชื่อคำว่ารีสอร์ทเรา
อ่า
ก็คิดว่ามันน่าจะแบบ แบบไม่เปี่ยวขนาดใจกลางสุขุมวิทด้วยใช่
อ่า
อยู่ช่วงท้ายซอยสุขุมวิท50เราก็ นั่งโบไปโบก็พาเราเข้าไปเราก็เห็นแล้วว่ามันเปี่ยวเราก็ค่อนข้างที่จะใจเสียนิดนึงแต่ก็ใจสู้ก็ยังไปต่อ
สู้
พอไปถึงหน้าทางเข้าคอนโดอะค่ะ ทางเข้าอ่ะภาพที่เราเห็นตอนไปถึงเราเห็นว่ามันจะมีวงเวียนอยู่ตรงกลางแล้วมีต้นไม้ใหญ่ ถ้ารถจะเข้าต้องวนซ้ายเข้า
อืม
แล้วถ้าจะออกก็ถ้าเป็นรถยนต์มันต้องไปวนหลังตึกเพื่อที่จะออกทางขวา
อืม
พอวนซ้ายเข้าไปปุ๊บโบรถโบจอดมอไซค์นะคะหนูก็ลง พอลงปุ๊บก็อ่ะโทรหาเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนเราก็เดินขึ้นไปตรงทางเข้าแล้วก็เห็นว่า ตึกมันจะเป็น feel แบบ outdoor ตรงกลางมีสระน้ำมีสวนแล้วตึกเป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบสวนกับสระน้ำ
อืม อืม
เราเจอเขาแล้วเราก็นั่งเล่นกับเขาอยู่สักพักหนึ่ง คือเราได้ไปเจอเขาอะแล้วก็ โอเคเขาก็เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเลยซึ่งเราก็ไม่ได้เอะใจ
ชอบ
เออเราก็โอเคเราก็โอเคเขาเพราะว่าเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
สวย อ่า
อ่าจนขึ้นห้องกันพอขึ้นห้องปุ๊บ
ครับ
ด้วยความที่ไปหากันเป็นคนคุยกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน
อืม เอาเรื่องธรรมดา
ใช่มีความสัมพันธ์กัน
อ่า
จังหวะที่กำลังจะมีความสัมพันธ์กันปุ๊บเขาแบบ เขามีไอ้นั่น คือเปิดออกมาปุ๊บเขามีไอ้นั่นของผู้ชาย เราก็ช็อกเลยทีนี้เพราะว่าเราคุยกันว่าเราเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงซึ่งเราชอบผู้หญิงเราไม่ได้ชอบผู้ชายณตอนนั้น
เออ ไอ้นั่นของผู้ชายนี่ความหมายคือ
จู <laughs> มันมีจู <laughs> คือตอนนั้นโดนคนหลอก เออ
<laughs> น่ากลัว น่ากลัวกว่าผีอีกนะ
<laughs>
คือ ผู้หญิงมีจู
ใช่แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันคุยกันมาพักหนึ่งแล้วเราก็
เออ
ใน part ที่เป็นคนคุยกันอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะสบายใจสบายใจกับเขาอยู่แต่พอเราไปเจอเซอร์ไพรส์แบบเนี้ยเราก็ค่อนข้างช็อกแต่มันถอยไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่บนห้องเขา
อ่า
แล้วเราไม่รู้ว่าเขาเป็น trans man หรือว่าเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นแบบเพศไหนกันแน่ซึ่งเราช็อกแล้วเราไม่ได้ถาม กันเลยแล้วเขาก็เปิดมาแล้วเขาก็แบบเซอร์ไพรส์ไหมถามเราแบบนี้ เสียงในหัวตอนนั้นอะเซอร์ไพรส์เหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
เออแบบว่าเราตกใจเรากลัวแต่เราก็ใจสู้โอเคเราก็มีการทำกิจกรรมกับเขาซึ่งเราก็พยายามที่จะทีทเขา
เออ เออ อ่า
เพื่อแบบโอเคความอ๋อโอเคให้มันแบบเสร็จๆไป
อ่า
พอเสร็จปุ๊บ ก็นอนเล่นสักพักหนึ่งเพื่อนก็โทรมาว่ามึงแบบกูใกล้จะถึงแล้วนะ
อ่า
เราก็เลยกดเรียกโบเลยและผ่านไปสักประมาณ5 นาที10 นาทีได้สักพักหนึ่งเลยค่ะเพื่อนก็โทรกลับมาว่ามึงฝนตกหนักเลยน่าจะไม่ได้ไปเอาแมวแล้วกูให้โบอะวนกลับคอนโดกูแล้ว
อ่า อ่า
เราก็บอกเอ้าฝนตกเหรอเพราะเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่พอไปเปิดม่านดูอะบรรยากาศคือ กรุงเทพที่ฟ้าแรงๆอะพี่ฝนตกหนักมากแล้วเวลาฟ้ามันแลบอะมันสว่างวาบไปหมดเลย
อ่า ฝนตก อ่าใช่
บรรยากาศเหี้ยมาก
อืม
เราก็เลยหันมาบอกคุณครูว่าเพื่อนไม่ได้มาแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าแล้วคุณครูก็เลยถามว่าจะค้างไหมอ่ะเช้าค่อยกลับแต่ตอนนั้นอ่ะกูไม่ได้อยากอยู่แล้ว <laughs> กูจะไป
อืม อ่าก็คือไม่โอเคแต่แรกแล้วเออ
เออ เราเรียกโบ๊ทไปประมาณ5 นาที10 นาทีแล้วความคนไทยอ่ะเกรงใจพี่โบ๊ทก็เลยโอเคกลับก็ได้
อ่า อ่า โอเค
แล้วพอเดินออกมาที่ลิฟต์ ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาคงลงไปส่งเราแหละไปยืนรอกับเราหน้า reception ส่งเราขึ้นรถนู่นนี่นั่นแต่มันบอกให้หนูอะลงลิฟต์ไปคนเดียว
คือแฟน
คือมันไม่ไปส่งคนคุย
คนคุย
มันไม่ไปส่งหนูด้วย
ที่ ที่เสร็จกิจกันเรียบร้อยหมดแล้วก็จะกลับบ้าน
ใช่ มันเดินมาส่งหนูแค่ที่ลิฟต์
อ่าส่งที่ลิฟต์ แล้วก็ให้ลงไว้ชั้นใต้ดินคนเดียวโอ้โห
<laughs> ใต้ดินชั้นลานจอดรถใช่ คือขามา <laughs> คือขามาเรามาชั้นบนที่เป็น
ไอ้ชั่ว <laughs> เออ
reception
เออ
แต่ว่าขากลับอ่ะมันไม่ได้ให้เราลงไปชั้นนั้นมันบอกว่าให้เราลงไปชั้นลานใต้ดินมีความเป็นห่วงว่าจะได้ไม่ต้องเดินตากฝนเพราะมันต้องเดินผ่านสวน
อืม อ่า อ่า อ๋อ
เราก็เลยลงมาชั้นใต้ดินพอลงมาปุ๊บ
อ่า
เปิดประตูออกไปปุ๊บปิดเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องใช้คีย์การ์ด
อ๋อ
แล้วตอนนั้นยืนเคว้งเพราะว่าชั้นลานจอดรถมันไฟมันสลัวสลัว
น่ากลัวมากนะ
มันมืดมันน่ากลัวใช่เราแบบใจหวิวแล้วเราก็เริ่ม
เออ
panic แล้วเราก็คิดกับตัวเองว่าแล้วถ้าโบทโทรมาแล้วถามว่าเราอยู่ไหนเราจะบอกเขายังไงเขาจะวน
อ่า
เขาวนมาแล้วเขาจะเจอเราไหมเพราะเราอยู่ชั้นลานจอดรถเราไม่ได้อยู่ด้านบนที่รถมันต้องวนรอบตึกแล้วจะเห็นเรา
อ่า
เราก็เลยโทรขึ้นไปบอกเขาว่าเธอลงมารับเราเข้าประตูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปเดินผ่านหน้า
อืม
recep ชั้นดาดฟ้าก็คือชั้นสวนไปหน้า reception เพื่อที่จะไปรอรถตรงนั้นเพราะว่าเขาวนซ้ายเข้ามาเขาจะได้เจอเราเลยเราคิดแบบนั้นตอนนั้น แล้วมันมี <coughs> จังหวะที่ก่อนโทรขึ้นไปหาเขาอะจริงๆอะ เราเดินออกมาจากประตูนิดหนึ่งแล้วเราเห็นว่ามีพี่รปภนั่งอยู่
อ่า อืม
เราเดินไปถามพี่รปภว่าขอโทษนะคะจะขึ้นไปชั้น reception มันขึ้นเดินขึ้นตรงไหนหรือว่า พี่เปิดประตูให้ได้ไหมอะไรเงี้ยเออจะไปรอรถหน้า reception บอกเขาแต่เขาไม่คุยกับหนู
อืม
มันแปลกมาก
อืม
มันแปลกมากมันแปลกตั้งแต่ตรงนั้นแล้วที่รปภไม่คุยกับหนูนั่นก็คือ
เขามีปฏิกิริยา
เขานิ่งค่ะเขานิ่งแบบเขาไม่คุยกับเรา
เออ
เราถามแล้วเขาก็แบบเขาไม่คุยกับเราอะ
เหมือนคนไร้วิญญาณ
เออใช่เขาเหมือนเขาไม่เห็นเราหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ
เออเหมือนร่างไร้วิญญาณที่แบบว่า
ใช่ แล้วโต๊ะรปภที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็มืดมืดเขาไม่เปิดไฟเขานั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ใส่ชุดรปภสีดำๆมันก็จะดูแบบมืดมืดในมุมมืดมืดของเขาอ่ะพี่พอมาต้องเดินออกมาจากประตูนิดนึงถึงจะเจอเขา
เออ เออเออเออ เออ เออเออ
นั่นก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่หนู panic ด้วยที่แบบเอ้ยรถจะเจอกูไหมว่ากูจะกลับยังไงอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็โทรไป มันบอกหนูว่า ยูเห็น ตรงกลางที่รถมันต้องเลี้ยวลงมาจอดในชั้นจอดรถไหมไอ้ทางลาดที่รถมันต้องเลี้ยวลงมา
เออ เออ
อยู่เดินไปตรงนั้นแล้วมันจะมีทางเล็กๆให้เดินขึ้นไปแล้วมันจะไปทะลุหลังสวนแล้วเดินไปหน้า reception ได้เลย
เออ
เราก็คิดในใจอีเหี้ยเอ้ย <laughs> แต่ก็ต้องไปอ่ะเพื่อความอยู่รอดเพื่อความกูต้องกลับ
อ่า คือนาทีนั้นคือ ต้องกลับบ้านเออ
เออ เราก็เลยเดินไปนั่นแหละเดินผ่านชั้นลานจอดรถมืดๆแล้วก็เดินขึ้นไปตามทางเล็กๆทางลาดเดินขึ้นไปแล้วมันก็ ไปทะลุหลังสวนพอดีก็คือสวน outdoor ตรงกลาง
อ่าตรงกลางที่มี
ตึก
ที่พูดถึงแต่แรกนะ
ใช่ ใช่ก็เลยอ่ะ แล้วพอมันทะลุขึ้นบนสวนแล้วเราก็ต้องเดินผ่านสวนเพื่อไปทะลุสระน้ำแล้วก็เดินไปด้านหน้า reception อ่ะเพราะตรงนั้นเท่ากับมันเป็นหลังคอนโด
อ่า อ่า
จังหวะเดินผ่านสวนก็คือขามาสระน้ำมันยังมีบาร์มีไฟเปิดแต่ตอนนั้นมัน
อืม
เงียบแล้วอ่ะมืดปิดไฟแล้วด้วยความที่
กี่โมง
ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนพี่
อ๋อโอ้โห
จริงๆใช่5
กำลังดีเลย
ทุ่มเที่ยงคืน
อ่า
หนูก็เดินผ่านสวนมาแล้วเราก็เริ่มแบบภาวนาในใจแล้วแบบลูกช้างมาดีนะคะไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนู่นนี่นั่นแบบปกป้องรักษาหนูด้วยนะคะเออคนไทยอ่ะมันเริ่มแบบว่ามันเริ่มคิดเยอะแล้วมันก็เริ่มแบบ
อธิษฐานจิต อ่า เริ่ม อธิษฐานจิตแล้ว อ่า อ่า
เออแบบกลัวด้วยหนึ่ง
เออ
เราก็เลยเดินเดินแต่ก็ไม่เจออะไรเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็แค่รู้สึกวังเวงรู้สึกกลัวเป็นเรื่องปกติ เราก็เดินเดินไปจนถึงหน้า reception เลยแล้วก็โอเคโล่งใจแล้วแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูโบใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเรารออยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะเห็นเราพอดี
อืม อืม
จังหวะนั้นจังหวะ ที่โล่งใจอยู่ เราก้มเล่นโทรศัพท์ แล้วฝนมันยังตกอยู่เราอะยืนรอตรงด้านหน้าที่มันเป็นทางขึ้นมาเลยแล้วมันก็จะมีหลังคาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ไว้ยืนรอรถอะไรเงี้ยเท่ากับเราไม่ได้ยืนตากฝนอยู่ แล้วตรงด้านหน้าเรามันก็จะเป็น ถนนเส้นเล็กๆที่ถนนในคอนโดนั่นแหละ ฝั่งตรงข้ามเยื้องไปทางขวามือ
อ่าอ่า
ฝั่งตรงข้ามเยื้องไปทางขวามือมันจะมีที่รอรถเมล์เล็กๆเหมือน
อืม
ป้ายรถเมล์เล็กๆอะค่ะแล้วเปิดไฟสลัวๆดวงหนึ่งไว้
อ่านึกภาพออกเลยคือเป็นสถานที่มืดๆแล้วก็มี
แต่มัน เปิดไฟดวงเดียวใช่
เปิดไฟ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสลัวส
ใส่ชุดไทย ใช่ใส่ชุดไทยจำได้เลยว่าเป็นชุดไทยหนูจำสี สีผ้าถุงอะไม่ได้แต่จำ
อ่า
สรีระด้านบนได้ก็คือใส่ชุดไทยแขนสั้น แล้วก็สบายสีทอง แต่เขาอะไม่ได้นั่งหันหน้าตรงออกไปทางนู้นคือเรายืนอยู่ตรง reception แล้วเรายืนตรงออกหันหน้าออกไป
อ่า อ่า
ถ้าเราจะมองทางไอ้ตรงที่เรารถเมล์อะเราต้องมองทางขวา
อ่า
ถ้าเขาหันหน้าตรงเข้าป้ายรถเมล์อะ หันหน้าตรงเข้าที่รอรถเมล์อะเราต้องเห็นครึ่งหน้าเขากับครึ่งตัวเขาแต่เขาอะนั่งหันหลังเข้ามุมรถเมล์ทางขวาฝั่งนู้น
ครึ่งครึ่งอ่า เหมือน
ใช่ feel นั้นใช่ถ้าพี่
นี่
หันหน้าเข้ากำแพงอะหนูจะเห็นครึ่งหน้าพี่ใช่หนูเห็นมุมนี้เลยมุมด้านหลัง
อ่า
อ่ะ แล้วเขาไม่มีหัว
ฮะ
<laughs> เขาไม่มีหัว จริง
หัวไม่มี
เออแล้วสบายสีทองมันก็พัดสะบัดปลิวตามแรงลมฝน
โอ้โห
เออ
เชี่ย
โคตรน่ากลัวแล้ว
เชี่ย
จังหวะนั้นอะใจหนูอะมันตกไปที่ตาตุ่มแล้วแบบ คือเป็นคนจริงๆเป็นคนเจอผีบ่อยแต่ว่าไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ไม่เคยเจอด้วยตาเนื้อหนักขนาดนี้มาก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราไม่เชื่อสายตาตัวเอง
เออ
แล้วก็ เรายืนหลบฝนอยู่นะพี่แต่เราเดินก้าวออกไปตรงริมฟุตบาทแล้วตากฝนเพื่อที่จะมองให้ชัดขึ้นพิสูจน์
อ่า พิสูจน์ อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
แบบว่าขอ
เอออีกครั้งหนึ่งแบบ
อีกครั้งหนึ่งวะ
แม่งใช่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออ แล้วเป็นไง
ชัวร์
ชัวร์
แล้วจังหวะเข้าไปใกล้มากขึ้นเรามองอ่ะ
คือแบบ
มันเป็น
สะดือ
เออมันเป็นภาพที่แบบ
ชัดเลย
คือมันไม่ได้เหมือนในหนังที่มันเหมือนหนังสยองขวัญที่แบบเป็นเลือดสาดอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนเขาไม่มีหัวก็จริงแต่ตรงส่วนที่โดนตัดอ่ะ
ส่วนที่หายไป
มันจะเป็นเหมือน feel เราขับรถแล้วถนนมันร้อนมากๆแล้วเรามองไกลๆแล้วมันมีไอระอุขึ้นมาเหมือนไอแก๊สอะไรอย่างเงี้ยแบบบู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 บอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า เออนึกออกเลย
มันเหมือนเป็นพลังงานอะไรสักอย่าง
เป็นเบลอๆนะ
ใช่เป็นเบลอๆ
อ่า
จังหวะนั้นหนูก็เห็นแบบนั้นหนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่าโบถึงไหนแล้ว
โหน่ากลัวมากเลยอะ
เออ แล้วมันเหมือนหนังในหนังเลยพี่โบเขาก็เลี้ยวมาพอดีแล้วหนูก็เลย
จังหวะซิทคอมคือฟืบ
เออ มาถึงพอดีใช่หนูก็เลยขึ้นรถแล้วมันต้องขับผ่านเขา
โค้งเข้ามารับเออ
โอเคหนูก็ขึ้นรถปุ๊บหนูก็ไม่มองเลย แต่อันเนี้ยก็จะเป็นเก็บ detail อีกนิดนึงก็คือจริงๆก็เจอแค่นั้นเลยเจอแค่แบบเขานั่งไม่มีหัวแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเขาแค่นั่งเฉยๆแล้วสบาย
อืม แค่มาโชว์ตัวให้ดู
ใช้แค่มาโชว์ตัว หลังจากนั้นพอโบรับหนูอะวนเข้าหลังตึกใช่ไหมคะคือหนูรู้สึกว่ามันมืดอะแต่ไอ้วันที่หนูไปอะความรู้สึกหนูคือโบพาวนหลังตึกมันมีแค่ตึกเดียว
อ่า
มันเหมือนวนหลังคอนโดแล้วก็ออกขวา
อ่า
ออกขวาของวงเวียนออกไป
อ่า
แล้วมีกำแพงเก่าๆล้อมรอบคอนโดไว้ <coughs> กำแพงเก่าๆนะ
กำแพงเก่าเหรอ
อืม กำแพงเก่าๆล้อมรอบตึกตึกเดียวก็คือพอวนขวาปุ๊บจะเห็นกำแพงยาวไปถึงด้านหลังเลย
อืม
แต่พอวนออกมาทางขวาปุ๊บไอ้ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงวงเวียนที่หนูเล่าตั้งแต่แรก พี่รู้ไหมว่าหนูเจออะไร เป็นศาลไม้เก่าๆหลังเบ้อเร่อเลยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขาเข้าอ่ะไม่ได้สังเกตนะว่าต้นไม้มันเป็นต้นไทรหรือต้นอะไรเราแค่ภาพจำเราคือมันคือต้นไม้ใหญ่
อ่า
แต่ขาออกอ่ะเราเห็นว่าเป็นศาลไม้หลังใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเริ่มเลยหลังเก่าๆแล้วก็มีชุดไทยชุดอะไรแขวนอยู่ด้านบนแล้ว
อ่า
เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีรากไทรแขวนลงมา
อ่า เหมือนเหมือนศาลที่อยู่ตามไอ้ต้นไทรแล้วก็
ใช่ แต่ความทรงจำเนี่ยเอาจริงๆมันเหมือนความทรงจำในแบบเหมือนเราฝันหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนมันเบลอในไม่
เออ มันอยู่ในภวังค์
ไม่ใช่มันเหมือนอยู่ในภวังค์พี่ความทรงจำเนี่ย
อ่า
แล้วพอโบเขาพาเลี้ยวออกจาก ซอยใช่ไหมคะเลี้ยวออกจะเลี้ยวออกแล้วอ่ะมันก็จะเจอป้อมรปภ
อ่า
ที่ขามาเจอรปภเขานั่ง
ป้อมยามที่เออที่
ป้อมยามใช่ เขานั่งอยู่ในป้อมอ่ะแล้วเขาก็นั่งนิ่งมากแบบหน้านิ่งมากแล้วเขาก็
ขาออก
ตาแข็งๆจ้องตรงไปแบบไม่สบตาใครเลยอ่ะพี่ไม่ทำความเคารพไม่อะไรด้วย คือเขานั่งหลังตรงแล้วเขาก็นั่งมองไปข้างหน้าแล้วก็นั่งนิ่งมาก ตอนนั้นหนูก็ใจเสียอีกรอบหนึ่งแหละ แบบ
เออ
กูมาที่ไหนวะเนี่ย
เหมือนพวกแบบ
เออ
ร่างไร้วิญญาณอีกอะ
เออใช่ feel นั้น
ที่นั่ง
อืม
เหมือนตัวประกอบฉาก
ใช่ใช่แล้วพอ
เออ
<laughs> หนูนั่งรถออกมากับพี่โบสักพักหนึ่งเขาก็ถามหนูว่า น้องน้องว่ารปภใช่คนปะ ตลกมากใช่
โบยังรู้สึกได้เลยเออ
เออโบยังรู้สึกได้แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเห็นเหมือนหนูไหม
เออ
เนี่ยเรื่องราวมันก็มีแค่นี้แต่ว่ามาเก็บตกอีกนิดนึงคือ
เออ
เรื่องราวแปลกๆอีกก็คือหนูแบบ อยากรู้อ่ะก็เลยมา search Google ชื่อรีสอร์ทนั้น
อ่า
แล้วเราก็ไปดูไอ้ map ที่มันกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมันจะเห็นบริเวณรอบๆอ่ะเออ
อ่ามันจะมีในแผนที่ Google Map
หนูคาใจแล้วไปดูอยู่สามรอบนะพี่รอบแรกอะกดยังไงมันก็ไม่ยอมเข้าไปถึงตรงนั้นสักทีไม่ยอมเข้าไปถึงรีสอร์ทมันพาเข้าไปซอยไหนก็ไม่รู้เป็นแบบป่ากล้วยรกๆแล้วก็เป็นเหมือนแคมป์ก่อสร้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
รอบที่สองกด
มันเหมือนมีอะไรที่แม่งไม่ยอมให้
ใช่
เออ
พอรอบที่สองอะกดเข้าไปดูเหมือน feel แบบเห็นแล้วเห็นทางเข้าแล้วเป็นวงเวียนแต่ไม่ได้เป็นวงเวียนกลมๆแบบที่เราคิด
อ่า
มันเป็นแต่ก็เป็นวงเวียนอะที่ต้องวนซ้ายวนขวาอยู่ดีแล้วก็มันมีต้นไม้เล็กๆหลายๆต้นในวงเวียน
อ่า อืม อืม
ไอ้ ที่หนูจำได้นะ
อืม
แล้วก็เป็นศาลแบบหลังเดียวเดียวๆ ใช่ ตั้งอยู่ ข้างในวงเวียนอีกทีหนึ่ง
สารที่เราเห็น
ศาลที่เราเห็นเป็นศาลไม้อะมันกลายในภาพไอ้ Google Map อะมันกลายเป็นศาลหลังเดียวเดียวๆ ใช่
แต่มันก็คือสารอยู่
แต่มันก็คือศาลอยู่
แต่ว่าบนไอ้ที่เห็นเนี่ย มันต่างกัน
ใช่แล้วหนูไปหาคำตอบได้แค่นั้นแล้วก็เรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งคือภาพจำเราคือมันเป็นตึกเดียวแล้วรอบล้อมรอบตึกแล้วก็ออกเลย
อ่าเป็นวน
แต่ภาพที่เราไปเห็นใน Google คือไม่มีหลายตึกนี่หว่าไม่ต้องวนมันวนได้หลายตึกมันมีหลายตึกนี่ แต่ไอที่เราไปทำไมเราเห็นว่ามันมีตึกเดียวแล้วเป็นกำแพงเก่าๆล้อมรอบตึก
แม่ง เออ
เก็ตไหม
เชื่อมันเหมือนโดนจิตโดนใจหรือว่า
ใช่มันแปลกมาก แล้วก็
เออ
อ่ะเรื่องนี้เราก็ ถ้าเล่าเรื่องผีที่ไหนเราก็จะเล่าให้เขาฟังคนนี้คนนี้ฟังเวลาลูกค้ามาทำเล็บเนี้ยก็มีครั้งหนึ่งที่เล่าเรื่องผีกับลูกค้าแล้วบังเอิญว่าลูกค้าอยู่แถวสุขุมวิทก็เลยถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เล่าให้เขาฟัง
อืม
เขาก็แบบ เออพี่หนูเคยเข้าไปส่งเขาเป็นทำงานเซเว่นเขาบอกว่าพี่หนูเคยเข้าไปส่งของอยู่ซอยเนี้ยแบบเออซอยเนี้ยผีดุนะเขาบอกว่าซอยนี้ผีดุแล้วเขาก็บอกว่า
เออ
ไอคอนโดเนี่ยมันมีเนี่ยมันมีประวัติมานานแล้วหนูก็เคยเข้าไปส่งของครั้งหนึ่งไปแบบก็ต้องไปกับเพื่อนไปทีไรแล้วลูกค้าบอกว่า
แถวบ้านเนี่ย
เออลูกค้าบอกว่าไอคอนโดเนี้ยมันมีประวัติมา บ้างแล้วเขาบอกว่าไอศาลไม้อ่ะมันมีเรื่องเล่ามาว่าบางคนก็เคยเห็นบางคนก็ไม่เคยเห็น
เออ
บางคนเข้าไปจะแบบบางจังหวะจะเห็นก็เห็นอ่ะบางคนก็ไม่เห็นหนูก็คิดว่าที่หนูเห็นอ่ะมันน่าจะเป็นในภวังค์
โอ้แต่น่ากลัวว่ะ แม่งเหมือน เออมันเหมือนแบบว่า
ใช่
แม่งโดนจิตโดนใจให้แม่งเราแม่งตกอยู่ในภวังค์
ใช่
ภวังค์ของเขาเลยนะเว้ย
หนูคิดว่าจังหวะที่เจอเขาแบบเดินออกไปมองเขารอบสองอ่ะจิตหนูมันน่าจะหลุดไปแล้วไปเลยอ่ะ
ชิบหายน่ากลัวเหี้ยขนลุกขนลุก น่าจะจิตหลุดตั้งแต่
เจอเขา
เจอ ผู้หญิงมี
ใช่ <laughs> ไม่มีผัว ผู้หญิงมีจู <laughs> เออแต่เออน่าจะ
เออ เออน่าจะจิตหลุดตั้งแต่ผู้หญิงมีจู่อะ
เออน่าจะจิตหลุดแล้วจุด
เชี่ยนี่ก็น่ากลัวกว่าผีอีก
น่าจะจิตอ่อนตรงนั้นแหละจังหวะนั้นน่ะ
เออเออน่าจะจิตอ่อน จังหวะนั้นก็เลยกลายเป็น
แล้วแบบ
ดวงตกไปเลย โอ้ยแต่โอ้ยน่ากลัวนะ
เออ
แล้ว
แล้วจริงๆบอกอันนั้นแบบพอกลับมาใช่ไหมก็ไม่ได้ตอบแชทนางอีกเลยไม่ตอบไม่คุยนางทักมาว่า
เออ
เราไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอไม่อร่อยเหี้ยอะไรเจอผีก็เจอมึงไม่มาส่งกูไอ้เหี้ยหลอกกูไปไม่เท่าไหร่
เออ เออโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับน้องหนุบหนับที่จะมา
ค่ะ <laughs> หนบหลัง
ขอบคุณสำหรับน้องหนุบหนับนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
โดยตรงซึ่งเป็นEP แรกที่ผมมา service ถึงที่
เออ
เพราะปกติจะถ่ายในสตูดิโอตัวเองแต่วันนี้มา service ถึงที่แล้วก็ขากลับก็ต้องผ่านไอ้ซอยที่น้องบอกก็
สู้ๆนะคะ
เป็นอะไรที่เหี้ยมาก
<laughs>
<laughs> โอเค
เออแต่พี่ไม่ผ่านหรอกเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น
มันเป็นทางเฉียวเฉียว
ทางตันอ่ะ
มันเป็นทางเฉียวเฉียวคือไอ้ตรงนั้นมันก็ต้องเลี้ยว
เออ เขาอาจจะ เขาอาจจะออกมายืนสวัสดีพี่ก็ได้แบบว่าเป็นไง
ก็พอดีเลยก็ควักกล้องถ่ายเลยก็ได้คอนเทนต์เพิ่มโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ใช่ค่ะ